ค่ะดิฉันสุภัตราพิพิเศษค่ะ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุค่ะ ก็ก่อนอื่นเนาะค่ะก็จะขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะค่ะสำหรับกองทุนโนนธาตุเนี่ยค่ะ ก็ได้สมัครเป็นกองทุน ตั้งแต่ปีสองห้าห้าสองค่ะ แล้วก็เริ่มแต่ปีแรกเนี่ยก็ดำเนินการยังยังไม่มีการทำกิจกรรมอะไรนะคะ อ่าจนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะ ประมาณสักปลายปีงบประมาณค่ะ เราก็ได้เริ่มมีการทำโครงการ ก็ไม่คิดว่าจะได้มา อ่าเป็นกองทุนศูนย์เรียนรู้นะคะ ให้กับตำบลอีกหกตำบลของฝั่งโนนธาตุก็จะมีเทศบาลหนองสองห้อง อ่า อบต.หนองสองห้อง อบต.หันโจด หนองเม็ก ดอนดั่ง อ่า โนนธาตุ ไม่รู้ว่าครบหรือยัง
แล้วก็ หารโจทย์
หันโจดด้วยใช่ไหมคะ หก หกกองทุนค่ะ ตอนนี้กองทุนโนนธาตุเป็นศูนย์เรียนรู้ ร่วมกับ อ่า อบต.ตะกั่วป่านะคะ อ่า อำเภอหนองสองห้องก็จะมีสองกองทุน ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ทำโครง อ่า เป็นตัวแทนที่เข้าไปประสานงานในกองทุนนะคะ ก็หวั่นๆอยู่ว่าไม่รู้จะทำยังไงให้กองทุนเดินได้ อ่า ก็เลยมาดีใจนะคะ ที่ได้รู้จักกับพี่น้ำมนต์นะคะ แกได้ อ่า ให้ความรู้กับกองทุนโนนธาตุเยอะมากเลยค่ะ ก็พยายามศึกษากับพี่น้ำมนต์ตลอดว่าจะทำยังไงกองทุนถึงจะเดินได้ แล้วก็เราจะเข้าสู่ประชาชนได้อย่างไรค่ะ ตอนแรกก็หนักหนักใจมาก พอทำเริ่มทำมาปีห้าสาม เราเราได้สองโครงการค่ะ ปีห้าสามเราเริ่มจัดทำได้สองโครงการ พอปีงบประมาณห้าสี่ก็เริ่มเริ่มเป็นรูปแบบค่ะ ก็เรียกกรรมการมาประชุมดำเนินการวางแผนงานโครงการทำกันอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเป็นรูปแบบขึ้นมาปีห้าสี่ค่ะ แล้วเราก็ทำต่อจนถึงปีห้าห้าก็ทั้งถูกทั้งผิดอะค่ะ ทำมาก็ถ้าผิดก็แก้ไขค่ะ ถ้าถูกเราก็ดำเนินการต่อไป ถ้าผิดเราก็ขอ อ่า ทีมพี่เลี้ยงค่ะ เราก็ปรึกษาปรึกษาตลอดว่าเราจะทำยังไง
อ๋อ
จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็มีความภูมิใจสำหรับกองทุนโนนธาตุนะคะ ที่เป็นกองทุนศูนย์เรียนรู้อีกหนึ่งกองทุนค่ะ ถ้าเกิดว่าคณะกรรมการท่านใดนะคะ อ่า สงสัยหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เชิญได้เลยนะคะ ที่กองทุนตำบลโนนธาตุนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สำหรับกองทุนโนนธาตุก็ขอขอบคุณ
แล้ว แล้วเรื่องเรื่องไข้เลือดออกแล้วครับได้ดำเนินการยังไงบ้างครับ
นะคะ อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้เรื่องไข้เลือดออกนะคะ เรากำลัง อ่า จัดทำเต็มรูปแบบค่ะ ทั้ง ประชาชนนะคะให้ความร่วมมือค่ะ เราได้ออกไป ตอนนี้เราจะออกประเมินชาวบ้านนะคะ หมู่บ้านทั้งหก หมู่บ้านในตำบลโนนธาตุนะคะ ตอนนี้กำลังรณรงค์เรื่องไข้เลือดออก แล้วก็เราได้มีการประชุมกรรมการ แล้วก็ผู้ที่จะประเมินให้คะแนนสำหรับกองทุนของเรามีการจัด ทำประกวด รณรงค์หมู่บ้านนะคะ เรื่องเกี่ยวกับไข้เลือดออก ก็ ในวันที่ สิบเก้า ค่ะ เจ้าหน้าที่จะออกประเมินสำหรับหก หกหมู่บ้านนะคะ ก็คิดว่า กองทุนโนนท่าจะเป็นกองทุนหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาแข่งขันในระดับอำเภอค่ะ สำหรับคณะกรรมการท่านใด มี จะแลกเปลี่ยนไหมคะ
บ่ฟังซื่อ
ครับก็ของตำบลตะกั่วป่าผมผมมีพี่เลี้ยง ว่ามันใครเถียงอยู่ว่าบ่ฮู้จักหยังกันมันบังคับเอาเลยโครงการต่างๆพวกผมที่มาบังคับให้นำมนต์บอกกันจังซี่ว่าได้ดักต้อแล้วก็สิเราเป็นว่าล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าของผมก็สิบังคับล่ะว่าว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อบอกให้เราบอก เราก็จำเป็นต้องบอก
ลาวจนเว้ากับบ่เนี่ยลาวลาว
โครงการ
ค่ะ ขอบคุณค่ะผอ
ดีไปอีกแบบนึงเพราะว่าพี่เลี้ยงผมก็ใครเติบ
ค่ะ
ว่าสิมาเปิดเป็นหมองนี้ได้ก็ย้อนว่าคนไทย
แต่ว่าความสะอาดเนี่ยตอนนี้เรากำลังเน้นอยู่เลยที่ว่าคือจังไอ้ตำบล
ค่ะ
เราเน้นด้านความสะอาด
รถศาสตร์ว่า หกหมู่บ้านกำลังประเมินอยู่เนี่ย
ค่ะ
กำลังประเมินไอ้ตำบลตะกั่วป่ากะกะกำลังสิเริ่มตอนนี้แผนว่าสิบ่
เริ่มแล้วพ่อเริ่มแล้ว
สิบ่ให้มีไข้เลือดออกในปีนี้เลยบัดนี้
ค่ะค่ะ
ศูนย์เป็นศูนย์แล้ว
ค่ะ
ก็สิได้มาอยู่บ่อนนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานมาบ่แห้งแล้วล่ะน้ำมนต์ก็เก่ง
ค่ะ พี่น้ำมนต์ก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ แก แกเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนค่ะ แกให้คำปรึกษาดีมากค่ะ
แกก็เอาจริงเอาการเอาเอางานดี
เราเฮ็ดงานเก่ง
ค่ะ ถ้า
เฮ็ดอย่างไรให้มันสำเร็จไปเลยเราเฮ็ดเราเฮ็ดงาน
ไม่ว่าลาวกันนะ ลาว
ค่ะ งั้น
บอกกันหลายคำถาม
งั้นดิฉันก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับพ่อนะคะที่ ให้การต้อนรับนะคะสำหรับกองทุนโนนธาตุหวังว่าจะได้ รับใช้นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ค่ะ ขอบคุณค่ะ